สบายดีป่าลุงพอพอส่งน้ำมอดคือเก่าป่าลุง มือนี่กะ ปะคุงคือเก่าอยู่บ่ <laughs> โมเมนต์ป่าลุงไอ้มือนี่ แม่น้องมอสสิแกงหัวตาลสู่กินป่าลุงไอ้
เป็นตาล
ฮะ
ยอด
มวยหัวตาลบ่ แกงยอดตาลป่าลุงไอ้ป้าดอุ้ยคือเป็นพองนี่ยาย แกงยอดตาลป่าลุงไอ้แม่น้องมอสสิแกงยอดตาลสู่กิน แกงใส่โครงไก่บ่ลุงไง
ไปบักว่าน
ไปบักวานนี่จะไปบักที่ไทยยาย แกงใส่โครงไก่บ่ลุงใส่ผักอีตู่พร้อมบ่เขาแกงนะ
แม่น
เออเขาแกงใส่ผักอีตู่เนาะเอาได้ว่าแกงคล้ายๆกันกับ
แบบแกงหวายนี่แหละมั้ง
แกงหน่อไม้ แบบแกงวายบ่
แม่น สบายดีพี่น้อง
แบบแกงวายแม่น้องมอสว่ะ
แม่น
สิ่งที่เขาก็บ่เคยเห็นเขาแกงวาย
เจ้า คล้ายๆแบบแบบ แกงอ่อนหวายใหญ่เด้อปะลุง
แกงวายใหญ่บ่
คล้ายๆกันนั่นแหละมันออก
อืม
คม
พอมอสไปเที่ยงบ่ลุงเอ้ย เป็นไดยาย สุกกว่านี้บ่
มีน้ำสะกอน
แกงยอดตาลยอดยอดตาลตอนเนี้ย
ยอดมันนั่น
ยอดตาลบ่รู้จะไปบักใช่
มันสิเอารวยอยู่มั้ง
แม่นมันจะคล้ายๆหน่อไม้นี่แหละบ่รู้เอ้ย
แม่
แกงก็หัก หักความแซ่บก็สิบ่สู้หน่อไม้เนาะ
<laughs>
<laughs> จักเด้อแล้วแล้วแต่ผู้มักหักหน่อไม้นี่บ่ค่อยมักมันได้บ่รู้เอ้ย
แล้วแต่ผู้มัก
แม่นแล้วแต่ผู้มักผู้มักก็แซ่บ
มันจะออกหวาน
มันหวานหอมหอมๆกันให้บ่เป็นไม้แต่ขมๆเนาะ
<laughs>
<laughs>
อันบางคนเขาเจ้าว่าเห็ดเป็นแล้วเขาเจ้าว่าแบบแกงว่าอันแกงไว้ใหญ่เขาเจ้าว่า
อ๋อ
แม่งมันก็บ่เคยแกงจักเทื่อบ่รู้เลย
ครั้งแรกบ่เนี่ย
ครั้งแรกเลยแกงไปอันสูตรอัน ที่เขาเจ้าบอกซื่อๆว่า
อ๋อเขาใส่ใบอีตู่พ่อมาลงเอ้ย
แม่ ถามเขาว่าแกงมันแบบไหนเขาเจ้าใส่พี่ตู้ใส่กระเบื้อใส่
อืม
ใส่โครงไก่ได้คือไม่ใส่กระดูกก็ได้ว่าซะ
ปุ่นน่ะ
แต่เฮ็ด
ก็ใส่กระดูกงัวนะใส่กระตะโลมันยังหอมมาลงเอ้ย
แม่ ก็ ก็แกงไปซื่อๆแซ่บบ่แซ่บ
แกงไว้ซื่อ แม่น
แซ่บบ่แซ่บก็ไม่กินแล้ว
หมอบ่ใหญ่เลยปะลุงเอ้ย มื้อนี้บ่ได้ไปดำนารับจ้างบ่ลุงเอ้ยน้องเยี่ยมน้องเยี่ยมก็บ่ได้ไป อยู่กกม่วงกล้วยแซ่บหน่อย
แม่ บ่ได้ไปมื้อนี้ เดี๋ยวจะโทรถามว่าเท่นจักเพิ่นได้ดำหรือบ่
ดำนานะ
แม่
อ๋อเมื่อเราไทยนาเราไทยหูเด้อเบิดแล้วบ่
เขาแล้วแล้วครับ ก็คือได้ได้ดำของเพิ่นไปโทรถามมันซะ
อ๋อ เดี๋ยวโทรถามเนาะ ตอนนี้กำลังกำลังสิแกงบ่ลุงเอ้ยครั้งแรกของครั้งแรกในชีเอ้ยว่าครั้งแรกแล้วก็ยาย
ครั้งแรกในชีวิตแม่มึงเนาะ
ครั้งแรกในชีวิตบ่ลุงเอ้ย
บ่เคยแกงอัน
ครั้งแรกของชีวิต
ยอดตาเถื่อบ่
ที่แกงยอดตาลบ่ลุงเอ้ย
มีแต่แกงแต่หน่อไม้ลุงเลย
มีแต่แกงหน่อไม้เนาะ
เออปลาลุงเห็นก็มีแต่แกงแต่หน่อไม้
อันนี้แกงยอดตาลนะซั่น
เลยแกงหมด ตะกดอะไร
ใส่กะใส่ข้าวเบื่อคือกันนั่นแหละปะลุงเอ้ยใส่ข้าวเบื่อปลาแดก คล้ายๆกันต่างแต่ใส่ผักอีตู่บ่ตื่นอะไร
แม่นใกล้ๆกันแต่ว่าแต่ก็เบิ่งคือกันแต่ว่าใส่ผักอีตู่
ใส่ผักอีตู่แล้วมันสิหอมเนาะ
อืมสิหอม
แม่น
ถามมันอันนั้นซะก่อน
เดี๋ยวถามพดก่อนบ่ลุงเอ้ย เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดแกงบ่ลุง อืมต่อบ่ลุงเอ้ยบ่ทัน มันหัวใส่ปลาแดกเรียบร้อย ใส่โครงไก่ลงไปเรียบร้อยบ่ลุงเอ้ย
แต่เขาเบื่อ
โอ้ยผุดออกออกขนาดยังเหลือแต่ข้าวเบื่อบ่ลุง
แกงลองเบิ่งปลุงเอ้ยเบิ่ง
อืม
สิกินลอกมือนี่แหละ
ใส่ข้าวเบื่อบ่ลุงไอ้บัดนี้
มันก็เบื่อ เบิ่งก็ก็คนร้ายกับ
ใส่บ่หลายบ่ยามมันยามมันแขนเนาะ
แขน มันคือแกงใหม่แล้ว
แม่น แกงยอดตาล ว่าเฮานี่บ่กินยอดตาลสิกินแต่โครงไก่แหล้วเฮาน่ะ
ว่านะจะกินแต่พวกไก่ อันนี้จะบอกกินน้ำเลยนะ
อื้อ เพียงแต่เขาเจ้าแกงให้กิน ข้าวเบื่อบ่พอ ใส่เบิดเอาใหญ่ อืม เสียดาย
มันก็ไปตะกินอย่างนี้ลงมาน่ะ
แม่นไปตะกินอยู่เลย ผักข้าวเบื่อทาราสุก
มันหมดไปตะกินก็
อืม โอ้ยผุดออกออก ผุดออกออกขนาดปะลุงเอ้ย ยังเหลือแต่ไผไผกี่ตู้ปะลุง
นี่
เอาใส่น้ำพร้อมบ่
อืม
น้ำข้าวเบื่อ
เออ เขาเราก็ต้องใส่น้ำลายเด้อก็จะว่า
มันบ่แซ่บบ่ใส่น้ำลายเป็นอันใด
โอ้แซ่บแล้ว
อ๋อ
ตามสูตรก็จะมึงดู
ติดตามสูตรปะลุงเอ้ยแม่น้องมอสกะ
เออ ที่ตู้
ใส่ผักอีตู่บัดนี้
ตู้แล้วกับพงสรุป
ยังบ่ทันใส่บ่
ยัง
มันสิหอมลงใส่ผักอีตู่นี่ อืมปวดคักขนาด
หอมแบบไรลงวะ
หือ
หอมแบบไรหากินอยู่บ่
อืมเคยกินอยู่ เห็นแต่เขาป้าให้แกงกินเขาบ่กินบ่ลงไอ้บ่มาก อืมใส่ผงนัวปะลุงให้ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
พงนัวก็สิบ่ได้แล้วมันสิเบิดแล้วบ่
อืมเป็นนัวสิเบิดดีแล้วบัดนี้
เบิดแล้วว่าน้องมอสอยู่บ้าน
จักเด้อ อะไรยัง ยังบ่หลายเนาะ เป็นนัวสิเบิดแล้วว่าซั่น ป๊าบใส่ผงนัวใส่ผงนัวลงไปแหวงโพดคักเนาะ
เออ เอาหยอนเขาบ่ลง
อืม
ผัดผัดแซ่บเพราะว่าน้ำน้อยหัวแห้งแล้วเนาะ
ใส่น้ำน้อยอยู่
ก็ใส่น้ำน้อยได้เพราะว่า
<laughs> ใส่น้ำน้อยโพดอยู่บ่
ผัดตอนมันยังยั่งน้ำผัดเบิด
อืม
ใส่แต่ไปแหละพง
บ่ใส่หลาย
ละลายแล้ว
ประหยัด
ลองซิมเบิ่งว่า
ซีมึงเนี่ยเป็นจั่งใด
ฝีมือตัวเองแกงเอง
อือเอาให้แซ่บๆได้เห็นว่าครั้งแรกก็ได้
คือคือหอมเลยเนาะ
อืม
ให้น้องมดมากินน้ำซะว่าวันนี้
เป็นได อืม <laughs> บ่รู้จักรสชาติอีกแล้วบ่รู้ไงครั้งแรก อืมซีมเบิดหม้อซะไปเลยซะให้รู้จักรสชาติเป็นจั่งใดยาย
บ่ประเดก
บ่พอปลาแดก แม่น้องมอสว่าบ่พอปลาแดกบ่รู้เว้ย เพิ่มปลาแดกปลาแดกหรือเพิ่มเกลือ
เพิ่มประเดกอีกบ่
เพิ่มปลาแดกว่าซั่น
แซ่บอยู่แต่ว่าบ่ประเดก
อือโอ้ปลาแดกบ่มีน้ำตองซ้ำ
แม่น
บ่พอปลาแดกแม่น้องมอสว่า
มาเด้
น้ำตองบ่มี
เสียงขดๆนะลุง
อืม
โอ้
เป็นไดพอบ่บัดนี้แซ่บแล้วบัดนี้เนาะ
ใส่เกลือ
อื้อ
เออบ่แซ่บก็เหมือนกินแล้ว
อืมเพิ่มเกลือพร้อมบ่ลงน้อยหนึ่ง
ใส่เกลือก็
โอ้เหมือนน้อยแล้วหั่นน่ะ มันบ่ได้น้อยเลยบ่รู้ไงมันหลายเติบ
มาซิมอยู่บ่
บ่เฮาบ่ท่าซีมันสิท่ากิน <laughs> ฮอนี้น้องว่าสิขอลาพี่คลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องมอสนี่เด้อปะลุงถ้าพอคลิปหน้าปะลุงีสบายดี
กลับสบายด